นิทานเรื่องบ้านที่อบอุ่นของตายาย ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคอีสาน ตาสมและยายทองเป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย พวกเขามีลูกๆหลานๆ ที่มักจะมาเยี่ยมบ้านของตายายอยู่เสมอ ตาสมเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้หลานๆ ฟัง ส่วนยายทองนั้น ชอบทำอาหารและขนมไทย ที่มีรสชาติหอมหวาน และเต็มไปด้วยความรัก วันหนึ่ง เมื่อหลานๆมาถึง พวกเขาวิ่งเข้ามาหาตาสม และถามว่า ตาสมวันนี้มีเรื่องอะไรสนุกๆเล่าให้เราฟังบ้างไหม ตาสมหัวเราะเบาๆ และบอกว่า ข้ามีเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางในป่า ที่ข้าเคยไปกับเพื่อนๆเมื่อยังเป็นหนุ่ม ฟังกันให้ดีนะ ขณะที่ตาสมเล่าเรื่อง ยายทองก็เตรียมขนมไทยที่อร่อยที่สุด ให้หลานๆได้รับประทาน เด็กๆต่างพากันล้อมรอบตาสม และฟังด้วยความตื่นเต้น พร้อมกับกินขนมอย่างอร่อย หลังจากที่ตาสมเล่าเรื่องจบ ยายทองก็เชิญทุกคนมารับประทานอาหารเย็น ที่เธอเตรียมไว้ บนโต๊ะอาหาร เต็มไปด้วยอาหารที่หลานๆชื่นชอบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรักของครอบครัว ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ บ้านคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่น การใช้เวลาร่วมกับครอบครัว ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ของสิ่งที่ยิ่งใหญ่